สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับกุลนะคะ หรือว่าโค้ชกุลนั่นเองนะคะ ก็วันนี้ตัวคุณเองเนี่ยจะมาพูดหรือจะมาแชร์เทคนิคในเรื่องของการที่ถ้าสมมุติเนี่ยเราเทรดเราเครียด เราจะต้องแก้ยังไงบ้าง ความเครียดเนี่ยพอเรามีความเครียดในการเทรดแล้ว ยิ่งเทรดไปบางทีก็อาจจะยิ่งเสียถูกไหมพอยิ่งเสียเราก็ยิ่งเครียดทั้งร่างกายทั้งจิตใจของเรานะคะ ก็จะแย่ไปด้วย เพราะฉะนั้นเราหาทางแก้ไขมันดีกว่านะคะ หนึ่งเลยนะคะ เราควรโฟกัสกับสิ่งที่เราควบคุมได้ค่ะ สิ่งที่เราควบคุมได้มีอะไรบ้างนะคะ เราเลือกเทรดนะคะในคู่สกุลเงินนะคะ ในช่วงเวลาที่ตลาดเปิด หรือเทรดตามเทรนของเขานะคะ เช่น สมมุติเราเทรดคู่นี้อยู่ แล้วเทรนของเขาเนี่ยเป็นเทรนขาลง เราก็แค่เก็บกำไรในส่วนของขา sell ไล่ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ในช่วงเวลาที่ตลาดเปิดได้ แล้วก็อ่ะพอเราโฟกัสในสิ่งที่เราควบคุมได้อีกอย่างหนึ่งก็คือการเทรดในช่วงเวลาที่ข่าวออกค่ะ โฟกัสในส่วนของเราข่าวออกหรือว่าการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจนะคะว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนบ้าง เช่นข่าวออกมาดี เราควรที่จะเทรดขาขึ้นหรือขาลงนะคะ หลายๆท่านควรจะอาจจะรู้อยู่แล้วนะคะ ยิ่งนักเทรดที่อยู่ในกลุ่มเรานะคะ เพราะว่าในกลุ่มเราเนี่ยมีคลาสสอนนะคะของวันอังคารนะคะ ทุกๆวันอังคารเลย จะมีการสอนการอ่านค่าเงินอ่อนค่าแข็งค่านะคะ การอ่านข่าวนะคะ ตีเส้นแนวรับแนวต้าน ในเทคนิคใน คลาสของวันอังคารเนี่ยสามารถที่จะไปเทรดเองได้เลยค่ะ ถ้าพี่นักเทรดที่อยู่ในกลุ่มเรียนแล้วเข้าใจนะคะ เอาไปเทรดตามข่าวตรงนั้นเลย อันนั้นคือสิ่งที่เราควบคุมได้ค่ะ ข้อที่2นะคะ เราควรที่จะเลิกพยายามยัดเยียดหลายๆอย่างให้กับตัวเราเองค่ะ คุณจะพูดอย่างนี้ เอาอย่างนี้ทุกคนเก่งหลายๆด้านมันก็ดีถูกไหมเป็นผลดี แต่ถ้าสมมุติวันนี้เนี่ยเราพยายามกดดันตัวเองให้เก่งหลายๆด้านจนเกินไปเนี่ยมันก็เป็นความเครียดของเราได้ เราควรโฟกัสสิ่งใดสิ่งหนึ่งก่อน เช่น วันนี้คุณอาจจะยกตัวอย่างในส่วนของการอ่านข่าวมา การอ่านค่าเงินมา หรือว่าการตีแนวรับแนวต้านมานะคะ เราจะเก่ง3อย่างภายในวันเดียวมันก็ไม่ใช่ถูกไหม เราลองหาเราสมมุติเราเรียนหัวข้อ3หัวข้อนี้มาเราสามารถเลือกหัวข้อใดหัวข้อหนึ่งโฟกัสไปในจุดนั้นก่อน แล้วก็เลือกเทรดไปใน เทคนิคตรงนั้นก่อนนะคะ ในหนึ่งทาง แล้วเราค่อยเรียนเพิ่มได้เรียนยกตัวอย่างง่ายๆเลยค่ะ อย่างวันนี้เนี่ยถ้าสมมติเราเริ่มเข้าในสู่วงการการเทรดมา การเทรดเนี่ยก็เหมือนการศึกษาตั้งแต่เราเกิดมา ไม่ใช่ว่าวันนี้ทุกคนเกิดมาแล้วทุกคนจะได้เรียนประถมถูกไหมเราเริ่มเรียนเราก็ต้องอาจจะเริ่มเรียนในเตรียมอนุบาลก่อน เรียนอนุบาล เรียนประถม เรียนมัธยม เรียนมหาลัยถูกไหมคะ เราสามารถเอาเนี่ยค่อยๆเรียนไปอย่างวันนี้เริ่มเข้ามาเทรดครั้งแรกเดือนแรกเราก็เริ่มเรียนเป็นเตรียมอนุบาล เดือนที่2อาจจะเป็นอนุบาล ค่อยๆเรียนค่อยๆศึกษาไปค่ะ อย่าพยายามเอาทุกๆอย่างมารวมเราในตัวเราภายในวันเดียวหรือภายในเดือนเดียว มันจะเครียดเกินไปแล้วเราจะรู้สึกยากเกินไป แต่ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยค่อยๆหยิบมาทีละนิดทีละหน่อย ค่อยๆป้อนความรู้ให้เราเองเนี่ยทีละนิดทีละนิดเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจอย่างแท้จริงแล้วก็เก่งขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเทรดได้แล้วก็เป็นการลดความเครียดได้ด้วยนะคะ ข้อที่3เนี่ยคืออยากให้ต่อให้เราเนี่ยมันการเทรดเนี่ยมันคือการถือว่าเป็นการลงทุนเป็นสิ่งที่เราต้องโฟกัสมันแล้วต้องทำเราจะรู้สึกว่ามันจะ feel ประมาณเหมือนการทำงานหนักถูกไหมทำงานหนักก็ดีแต่ว่าวันนี้เราควรสนุกกับสิ่งที่เราทำด้วยถ้าสมมุติวันนี้เราเทรดไปด้วยเราสนุกไปด้วยอ่ะมันก็จะ enjoy ไปต่อให้ในการเทรดของเราผลภาพรวมในการเทรดวันนี้เนี่ยมันจะไม่เป็นกำไรแต่ถ้าเราสนุกกับมันผลภาพรวมในการเทรดอาทิตย์ของเราเนี่ยอาจจะเป็นกำไรก็ได้อย่างตัวคุณเองนะคะยกตัวอย่างเลยคุณไม่ได้เทรดได้กำไรทุกวันอันนี้พูดตรงๆเราเป็น day trade คุณพยายามที่จะเน้นปิดกำไรในรายวันค่ะแต่บางวันมันปิดไม่ได้เราควบคุมอะไรไม่ได้เราแค่ต้องยอมรับว่าเฮ้ยโอเคเรายอมรับอย่างใจเย็นและหาข้อผิดพลาดว่าเฮ้ยวันนี้เราเทรดไปเพราะอะไรอ๋อเราอาจจะเพราะว่าเราผิดทางเราไม่ได้มีเวลาดูกราฟขนาดนั้นโอเคแต่วันพรุ่งนี้มันจะไม่เกิดอันนี้ขึ้นหรือในแต่ละวันต่อให้วันนั้นภาพรวมของพอร์ตของคุณเนี่ยจะเป็นกำไรอ่ะคุณมันก็จะมีสักไม้หนึ่งหรือออเดอร์หนึ่งหรือ2ออเดอร์3ออเดอร์มันอาจจะเป็นขาดทุนไปแต่ผลภาพรวมวันนั้นยังกำไรเราก็โฟกัสไปตรงนั้นเราก็สนุกกับมันแล้วคุณก็สนุกกับการที่คุณได้ดูข่าว ได้เทรดชนข่าวหรือแม้กระทั่งคลาสที่คุณนะคะสอนเทรดสดเนี่ยหรือว่าคนหลายท่านมีสอนเทรดสดในกลุ่มเรานะคะเราสนุกการที่เราจะได้วิเคราะห์ข่าวนะคะตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วก็มาเปิดคลาสเทรดพร้อมกับนักเทรดในกลุ่มของเรานะคะ ช่วงเวลาหัวค่ำชนข่าวเลยนะคะเราสนุกกันมากๆพี่ๆนักเทรดหลายท่านก็จะไม่ได้ มีความเครียดในการเทรดตรงนั้นไปด้วยนะคะเราก็สนุก joy ๆกันเราก็เป็นเรียกได้ว่า work hard play hard ดีกว่าแล้วพอเราเทรดเสร็จแล้วในวันนั้นเนี่ยสมมุติเราถอนกำไรออกมาเนี่ยเราก็เอากำไรส่วนหนึ่งของเรานะคะ ไปทำความสุขให้กับตัวเองอย่างเช่นบางทีคุณชอบเที่ยวเราก็เอาความสุขเราเอากำไรตรงนั้นเนี่ยไปให้เราเที่ยวไปกินร้านกาแฟไปเที่ยวต่างจังหวัดนั่นนี่นู่นเพื่อที่ไปหาแบบไปหาแรงบันดาลใจใหม่ๆให้กับชีวิตแล้วก็นั่งดูกราฟมันก็มีความสุขมันแปลกที่ดีนะคะ ต่อมานะคะข้อที่4นะคะการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมออันนี้ถือว่าเป็นการแก้ความเครียดได้ดีอย่างหนึ่งเลยนะอันนี้ส่วนตัวคุณเองเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ออกกำลังกายทุกวันแต่1อาทิตย์คุณจะออกกำลังกายประมาณ 4-5 วันเลยนะคะมีช่วงเวลาว่างอาจ1วันเนี่ยอาจจะว่างสักประมาณ30นาทีหรือ1ชั่วโมงเนี่ยเราก็จะเอาเวลาช่วงเวลานั้นเนี่ยไปออกกำลังกายเพราะว่ามันเป็นการที่ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องคิดถึงเรื่องอะไรเลยนะคะคุณไม่ได้คิดถึงเรื่องอะไรอย่างคุณเองคุณจะชอบต่อยมวยก็โฟกัสไปเลยว่าเป้าของเรานั้นเนี่ยคือกราฟวันนี้มันผิดทางใช่ไหมเราก็ใส่ไปเลยอย่างเต็มที่นะคะใส่ไปเลยอย่างเต็มที่นะคะ
ใส่ไปเลยอย่างเต็มที่นะคะ
ไม่ใช่นะล้อเล่นล้อเล่นแต่มันพอเราได้ออกกำลังกายจริงๆเนี่ยเรามีครูแบบมา train เราเราต่อยนวมไปนั่นนี่นู่นหัวสมองของเราเนี่ยโฟกัสไปการที่เราออกกำลังกายพอเราออกกำลังกายเสร็จปั๊บมันเป็นการขับบางอย่างออกมาเนี่ยคือคุณก็ไม่เข้าใจในศัพท์ของทางนั้นเหมือนกันนะแต่เรารู้สึกแค่ว่าเราไม่เครียดอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราโล่งเราปล่อยโอเคเราสบายๆเราปล่อยจอยแล้วสุดท้ายเราไปอาบน้ำมาเสร็จนั่นนี่นู่นมาเฮ้ยวันหนึ่งเรามี energy จากการที่เราออกกำลังกายมาแล้วเราก็มานั่งเทรดต่อได้เราก็ไม่ได้เครียดนะคะอันนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งด้วยมันไม่ใช่แค่ลดความเครียดอย่างเดียวด้วยแต่มันทำให้ตัวเราเองเนี่ยสุขภาพดีด้วยนะคะ ต่อมานะคะข้อที่5นะคะถึงเวลาที่เราพักผ่อนนะคะเราควรที่จะพักผ่อนค่ะหลายท่านงงว่าเฮ้ยมันจะช่วยแก้ความเครียดได้ไงมันช่วยได้จริงๆเพราะคุณเองก็เคยเป็นนักเทรดที่เทรดผิดทางแล้วเครียดมากๆกินข้าวไม่ลงนอนไม่หลับเคยเป็นมาเหมือนกันค่ะไม่ใช่แค่คุณหรอกเอาจริงๆคุณพูดถึงทีมโค้ชทุกท่านด้วยเราเคยมาคุยกันถึงประเด็นนี้ทุกท่านเป็นกันหมดเลยค่ะแม้กระทั่งนักเทรดนะคะสังคมการเทรดในกลุ่มเคยมีคนพิมพ์คุยในกลุ่มหรือพูดคุยกันแบบนี้เหมือนกันลักษณะเป็นประมาณนี้เข้าใจเราเข้าใจทุกคนจริงๆนะคะเพราะว่าเราเองก็เคยผ่านมานะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณอยากให้มองว่าถ้าสมมุติในวันนั้นเนี่ยอย่างคุณเคยมีเคสที่เทรดผิดทางจากทุนนะคะตอนนั้นเป็นทุนที่ไม่ได้มากเท่าไหร่ 1,500 เหรียญเทรดผิดทางมา cut หมดเลยนะคะจนเหลือทุนในพอร์ตอยู่แค่ประมาณ170กว่าเหรียญวันนั้นตัดสินใจแค่ว่าเฮ้ยเราทำอะไรไม่ได้แล้วจริงๆความเครียดของเรามันสูงมากๆแหละแต่มันถึงเวลาที่เราจะนอนแล้วคุณ cut ทุกอย่างคุณปิดโทรศัพท์นะคะแล้วคุณก็เปิดหาหนังดูเลยนะคะแล้วก็ดูก่อนนอนแล้ววันนั้นเราก็นอนไปเลย แล้วเราก็ตื่นมานะคะพออีกเช้าวันถัดมาเนี่ยเราตื่นมาใหม่เรารู้สึกว่าเฮ้ยความเครียดของเมื่อคืนอะน้อยลงมากๆแล้วเราไม่ได้โฟกัสตรงนั้นแหละเพราะเราโฟกัสในวันใหม่ค่ะว่าโอเควันใหม่ฉันควรที่จะมีแผนแก้ยังไงควรที่จะเทรดตรงไหนควรที่จะทำการบ้านยังไงและสุดท้ายผลลัพธ์ก็ออกมาดีขึ้นนะคะอันนี้ถือว่าการพักผ่อนเนี่ยเป็นเรื่องของการสำคัญมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเราควรนอกจากจะออกกำลังกายแล้วดูแลกินอะไรต่างๆนานาแล้วเวลาพักผ่อนอันนี้ให้โฟกัสไปเลยว่ามันสำคัญมากๆจริงๆถึงเวลานอนก็ควรที่จะนอนนะคะเพราะทุกครั้งที่เรานอนอย่างเต็มที่พักผ่อนอย่างเต็มที่เนี่ยตื่นมาเสร็จปั๊บเราจะเป็นคนใหม่ที่ร่างกายของเราเนี่ยหรือว่าหัวสมองของเราเนี่ยจะทำงานได้ดีนะคะมันจะเกิดการแก้ไขปัญหาในหัวสมองของเราเองมันจะประมวลออกมาเองโดยที่เราแทบจะไม่ต้องปรึกษาใครเลยเพราะฉะนั้นเทรดไปได้อย่างเต็มที่แล้วก็พักผ่อนอย่างเต็มที่ด้วยนะคะ โอเคนะคะต่อมาข้อสุดท้ายนะคะก็คือการระบายความเครียดออกมานั่นเองนะคะระบายความเครียดด้วยการกรี๊ดมันออกมาสิคะกรี๊ดมันออกมาเลยนะคะไม่ใช่นะคะก็หมายถึงว่าเรามีความเครียดนี้อยู่แล้วเนี่ยความเครียดเนี่ยถ้าเราเก็บไว้ในตัวเราเองคนเดียวเนี่ยมันก็ไม่ได้ดีถูกไหมมันเป็นการที่ต่อให้ถ้าเราไม่ได้ระบายออกมาเนี่ยวันนี้เราเครียดพรุ่งนี้ก็เครียดมะรืนก็เครียดหรือสัปดาห์หน้าเราก็ยังจะเครียดเรื่องนี้อยู่แต่ถ้าเราระบายมันออกมาเนี่ยเท่ากับว่าเราได้ยกภูเขาออกจากตัวเราเลยนะคะเราก็จะโล่งเพราะหัวสมองของเราโล่งเนี่ยเราก็จะมีวิธีการทำการแก้เกมใหม่วิธีการเทรดใหม่นะคะหัวสมองของเราจะได้เอาความคิดของเราเนี่ยไปคิดในส่วนของตรงนั้นแทนที่เราจะมาคิดในเรื่องเครียดนะคะอย่างในกลุ่มนักเทรดเนี่ยมันจะมีแบบมีการแบบพูดคุยกันให้กำลังใจกันนะคะนักเทรดบางท่านที่เป็นเทรดเดอร์ที่เทรดมานานก่อนเทรดมาจนเป็นโปรแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมาให้เทคนิคว่าเอ้ยเขาแก้อย่างนี้อย่างนี้เท่ากับว่าเราก็ได้ความรู้ใหม่ๆแล้วก็สามารถที่จะระบายปรึกษาทีมโค้ชได้นะคะโค้ชทุกท่านนะคะน่ารักมากๆสามารถปรึกษาได้เลยทุกเรื่องนะคะยกเว้นเรื่องเงินยกเว้นเรื่องเงิน
ยกเว้นเรื่อง
ล้อเล่นนะคะนั่นแหละก็สามารถที่จะระบายมันออกมาได้นะคะพอเราระบายมันออกมาก็จะดีขึ้นนั่นเองนะคะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ 6 การแก้ไขนะคะว่าเวลาเราเครียดในการเทรดเนี่ยเราควรจะแก้ยังไงบ้างหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านที่ดูนะคะแล้วก็ใครที่อยากจะมาร่วมจอยกันก็สามารถทักมาปรึกษาได้นะคะส่วนในคลิปหน้าจะเป็นอะไรฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะคะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ได้นะคะด้านล่างสามารถพูดคุยติชมได้นะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ